ทองพูนเปิดตัว ONE ใหญ่ไฟต์แรกพร้อมโชว์ฝีมือให้ชาวโลกได้เห็นโล้นซ่าของค่าย พี เค จากประเทศไทยครับจะดวลกับนักชกต่างชาติที่มาใหม่นะครับสายศึกแฟร์เทคเนี่ยหลายคนน่าจะพอได้เห็นบ้างในแฟร์เทคไฟท์วันนี้มาทำความรู้จักกับคู่ต่อสู้ของทองพูนและพูดคุยในเรื่องราวของทองพูนกับไฟต์แรก ONE ใหญ่ของเขาครับไฟต์ล่าสุดของทองพูนนะครับเขาก็งัดฟอร์มเดือดแลกอาวุธกับยางดำเจ็ดเมืองนนท์เป็นไฟต์ที่สุดมันนะครับแล้วก็สามยกนี่ต้องบอกว่าโอ้โหลุ้นทุกยกเลยครบสามยกทองพูนเนี่ยเบียดเอาชนะคะแนนมาได้แบบไม่เอกฉันท์นะครับและเป็นไฟต์นี้เองครับที่ทองพูนได้สัญญา ONE ใหญ่มูลค่า สามจุดเจ็ด ล้านบาทมาทันทีหลังจบไฟต์นั้นพูดถึงคู่ชกของทองพูนครับหลายคนน่าจะพอได้เห็นมาก่อนในช่องแปดนะครับเป็นนักชกที่เคยซ้อมกับภูเก็ตไฟท์คลับก่อนที่จะย้ายนะครับมาซ้อมในสีเสื้อของแฟร์เทคเขาคือเอลิสบาโบซ่าครับนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นนักชกประเทศอังกฤษชกมวยมารวมๆนะครับเป็นไฟท์ทางการเนี่ยราว ยี่สิบ ไฟท์ถนัดเท้าขวาครับจังหวะฝีมือก็ได้นะครับเดินบุกบูก็ได้ฟอร์มหลังจริงๆจังๆเลยนะครับชกไว้ในศึก ONE ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซูเปอร์แชมป์เขาชนะนักชกไทยครับชนะลูกโดดสิทธิ์ป๋ารังน่าจะสักเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้แหละครับแต่ถ้าย้อนฟอร์มกลับไปนะครับเขาเปิดตัวในไทยน่าจะเป็นศึกมวยมันพันฮาร์ดคอร์นะมวยฮาร์ดคอร์มวยมันพันดุช่องแปดเปิดตัวมาแพ้ให้กับฉลองศึกอีเกิลมวยไทยครับตอนนั้นชกน้ำหนักประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบนะถือว่าชกน้ำหนักใหญ่อยู่วันนี้มาชกกับทองพูนครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ที่พูดมาเมื่อกี้นะครับก็เป็นฟอร์มในไทยของเขาแต่ว่าเป็นฟอร์มที่บ้านเกิดของเขานะก็พอมีบ้างนะครับคือล่าสุดเนี่ยเขาก็พัฒนาฝีมือตัวเองไปถึงขั้นที่ต้องบอกว่าเป็นยอดมวยของอังกฤษก็ว่าได้นะหลายคนก็คงตามรอยแฮกเกอร์ตี้สำหรับนักชกอังกฤษเขานะครับเป็นแชมป์เฉพาะกาล ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย International นะครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและก็แชมป์นี้แหละครับที่ทำให้เขาได้เข้ามาสู่รายการ ONE นะครับแล้วก็เป็นไฟต์เปิดตัวด้วยขยายความอีกครั้งนะครับบาโบซ่าเนี่ยเขาชนะอเล็กเคนตันมานะครับรุ่น ห้าสิบสามจุดห้า กิโลนะเป็นแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี ของยุโรปนะครับเป็นแชมป์เฉพาะกาลชนะอเล็กเคนตันมาซึ่งในไฟต์นั้นก็เขาก็เดินนี่ครับเดินต่อยหมัดฟันศอกนะครับมีจังหวะออกแข้งบ้างแต่ว่าเดินออกแข้งเนี่ยยังไม่แม่นเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าออกถูกวิธีไหมต้องยอมรับว่าออกถูกวิธีนะครับเพราะว่าซ้อมอยู่ในไทยอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าไล่ดูฟอร์มจริงๆนวมเล็กเนี่ยไม่ค่อยเห็นเขาต่อยเลยแทบจะไม่มีเลยคลิปใน YouTube อะไรครับไปตามดูแล้วไม่ไม่มีคลิปที่เขาใส่นวมเล็กเลยเขาจะต่อยนวมใหญ่มาซะมากกว่าเรามาลองเปรียบเทียบเป็นข้อๆนะครับเริ่มจากเรื่องของประสบการณ์ก่อนประสบการณ์เนี่ยอยู่ที่ทองพูนอยู่แล้วนะครับทองพูนชกมวยมามากกว่าอย่างที่บอกเขาเองชกไฟทางการมาไม่ถึงสามสิบไฟนะครับที่นับจริงๆก็ยี่สิบกว่าๆเท่านั้นเองส่วนรูปร่างช่วงชกนะครับเอเลียสเนี่ยสูงกว่าเราห้าเซนติเมตรเขาสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับทองพูนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามแล้วก็เรื่องอายุด้วยอย่างที่บอกเขาอายุน้อยกว่าครับเพราะฉะนั้นกระดูกประสบการณ์ยังไม่ถึงเราเขาอายุยี่สิบสามปีตอนนี้ทองพูนก็ยี่สิบหกแล้วนะครับอายุห่างกันอยู่ที่สามปีครับลองประเมินอาวุธร รวมๆนะครับทั้งคู่เนี่ยอาศัยหมัดเหมือนกันเลยนะครับชอบออกหมัดฟันศอกเหมือนกันเลย ถือว่าเป็นมวยสไตล์เดียวกันครับถ้าหากเทียบจากฟอร์มไฟหลังๆที่ผ่านมา เรื่องการออกแข้งโดยธรรมชาติทองพูนน่าจะดีกว่า แต่ว่าถ้าเอาสถิติย้อนหลังเนี่ยเขาไม่ค่อยออกแข้งนะครับแต่ว่าบาโบซ่าเนี่ยจะออกแข้งเยอะกว่าทองพูนด้วยซ้ำต้องมารอดูกันแล้วครับว่าจะเป็นยังไง คู่นี้เราได้เปรียบนะครับได้เปรียบในเรื่องของประสบการณ์ ความถนัดที่เคยใช้นวมเล็ก แล้วก็ในปีนี้นะครับพูดเรื่องน้ำหนักเนี่ยก็ต่อยมาอยู่น้ำหนักพอๆกันบาโบซ่าไฟล่าสุดต่อยที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับทองพูนเองก็ต่อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า มาต่อเนื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วไฟนี้ถือว่าเหมือนจะเป็นการปล่อยไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักสบายๆทั้งคู่อย่างแน่นอน วัดกันแล้วครับว่าใครจะซ้อมถึงซ้อมฟิตกว่ากัน แต่ว่าถ้าดูจากสถิติตอนนี้ง่ายๆเลยทองพูนได้เปรียบทุกอย่างได้เปรียบแค่ส่วนสูงเดี๋ยวรอดูเนื้อตัวยืนข้างๆกันอีกทีนะครับในวันประกบคู่ แต่ว่าถ้าเท่าตรงนี้นะครับเราได้เปรียบนะครับคิดว่าทองพูนแจ้งเกิดได้ถ้าไม่ประมาทครับ